ทองคำถึงเป้า 1,700 เหรียญ แล้วจะมีทิศทางเป็นอย่างไรกันต่อไปติดตามในอัปเดตทิศทางแนวโน้มราคาทองคำในวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ โอเคค่ะยินดีต้อนรับสู่การอัปเดตทิศทางแนวโน้มราคาทองคำประจำวันที่ 9 มีนาคม 2020 นะคะวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อการศึกษาเท่านั้นไม่ได้เป็นการแนะนำซื้อหรือขายนะคะ ก็โอเควันนี้นะคะดูกันเลย วันนี้เป็นวันที่ราคาทองคำนะขึ้นไปทำไฮที่ 1,703.60 เหรียญนะคะในสำหรับราคา goldspot นะคะ เมื่อเช้าวันนี้นี่เองซึ่งมันตรงกับเป้าที่เราให้ไว้ว่าในปี 2020 นี้คุณจะเห็นทองพุ่งไป 1,700 เหรียญนะคะซึ่งวิดีโอนั้นเนี่ยเราทำเอาไว้ในวันที่ 19 มกราคม 2020 นะคะก็ไปดูกันได้ที่หน้าเพจนะคะปักหมุดเอาไว้ อย่างไรก็ตามเมื่อถึงเป้าแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะว่าก็เมื่อเช้าเนี่ยขึ้นไปที่ 1,700 เหรียญนะคะ แล้วก็มีการ ตอนนี้เนี่ยถ้านับนี่ก็คือก็ปรับตัวลงมา 40 เหรียญนะคะวันนี้ค่อนข้างที่จะแกว่งมากเนื่องจากว่าวันนี้เนี่ย มันมีหลายประเด็นด้วยกันนะคะถ้าเรามองในแง่ของปัจจัยที่เข้ามากระทบนะคะก็มีทั้งเรื่อง outbreak นะคะของโควิดนะคะก็ มีการ ลุกลามนะคะไปเรื่อยๆนะคะ ของเชื้อโควิดนะคะทั่วโลกก็ต่างกังวลในเรื่องนี้นะคะแต่เหตุผลสำคัญนะคะสำหรับวันนี้ก็คือ เรื่องของราคาน้ำมันนะคะวันนี้ราคาน้ำมันเนี่ยมัน ลงไปกว่า 30% ภายในวันเดียวนะคะตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 26-27 เหรียญ per barrel นะคะ เอาละ อันนั้นเป็นเรื่องของปัจจัยพื้นฐานแต่ยังเน้นย้ำนะคะว่าปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญที่สุดสำหรับราคาทองคำเนี่ย มันเป็นเรื่องของเศรษฐกิจมหภาคนะคะ อันนั้นเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะมีเรื่องน้ำมันนะคะเราไม่รู้หรอกว่ามันจะมีเรื่องโควิดนะคะแต่ว่าสำคัญคือ เศรษฐกิจโลกนะ <coughs> ที่ชะลอตัวอย่างเห็นได้ชัดนะคะแล้วก็เรื่องสองเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นส่วนที่มากระทบนะคะ แล้วก็เราก็ดูภาพกราฟประกอบนะคะเราก็ไม่ได้ดูกราฟอย่างเดียวนะ <coughs> แต่อ่ะเรามาอัปเดตกันทีนี้เรามองยังไง คือตอนนี้เนี่ยถ้าใครมีทองคำอยู่นะคะ ก็แนะนำให้ทนนะคะมันจะแกว่ง แนะนำให้ทนนะคะ มองดูนะคะ stop loss สิ้นวันไหน ปิดต่ำกว่า1636นะคะ คุณต้อง take profit ในรอบนี้นะคะไม่ใช่ว่ามันจะไม่ขึ้นไปเหนือกว่า 1,700 เหรียญนะคะเรามองว่าทองคำเนี่ยในรอบเศรษฐกิจ cycle คราวนี้เนี่ย มัน จะ ทำ all time high ด้วยซ้ำนะคะคือหมายความว่ามันจะทำราคาที่สูงที่สุดในประวัติการนะคะในตั้งแต่มีทองคำขึ้นมาเนี่ยนะคะ ซึ่งก็หมายถึงว่าใครที่เคยติดอยู่ที่ 27,000 เนี่ยก็มีโอกาสที่ จะลงดอยนะคะ แต่เอาภาพที่ใกล้ๆก่อนก็ไม่อยากจะบอกเป้าว่าความจริงเรามองที่เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าถ้าเราบอกตัวเลขเนี่ยคุณจะติดเป้านะคะ แล้วก็พอมันถึงสัญญาณขายเนี่ยคุณจะไม่ยอมขายนะคะ เพราะมีความโลภความกลัวนี่ก็มันเป็นเรื่องหลักสำคัญคุณต้องบริหารใจตัวเองให้ดี อย่างไรก็ตาม โอเคนะคะ ก็สั้นๆเนี่ยจำไว้นะคะว่าจุดที่เราจะ take profit นะคะสำหรับคนที่ถือมาเนี่ยคือวันไหนที่ปิดต่ำกว่า 1,636 นะคะหรือเมื่อเช้าเนี่ยเราก็ได้โพสต์ไปในFacebook นะคะแฟนเพจว่าทองคำถึง 1,700 เหรียญนะคะก็ให้เริ่มที่จะทยอยขายได้แล้วนะคะ ก็ตอนนี้เนี่ยมีการแกว่งตัวลดลงมา 40 เหรียญนะคะว่าตอนนี้เวลาเที่ยง 38 นาทีเนี่ยมัน <coughs> นี่การแกว่งตัวที่ปรับตัวลงมาเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นการ take profit นะคะมันถึงแนวต้านจิตวิทยาสำคัญอันนึงแล้วก็พูดเลยว่าวันนี้ตลาดหุ้นทั่วโลกนะคะก็ปรับตัวลดลงอย่างรุนแรงนะคะประกอบกับราคาน้ำมันที่ลงแรงเนี่ย มันก็ต้องมีการ ปรับพอร์ตนะคะ เพื่อที่จะ balance พอร์ตให้มันดีนะคะมันก็ต้องทองคำก็ต้องมีการ take profit อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะเราก็ดูแล้วกันก็คือว่าใครที่เล่นเก็งกำไรเป็นเนี่ยก็ให้ดูในช่วงราคาแถบนี้แหละ 1,660 1,650 นะคะถ้ามันลงไป 1,635 ก็ยิ่งดีนะคะตราบใดที่มันยัง ปิดไม่ต่ำกว่า 1636 นะคะก็ย่อ long นะคะซื้อไป แต่ก็ใกล้จะจบรอบแล้วอย่าเพลินนะคะ ก็ถือไป คือช่วงนี้เนี่ยไม่ได้ทำอัปเดตให้เลยเพราะว่ากลัวจะเสียจิตวิทยามากๆนะคะ อยากให้ยึดไว้ว่าโอเคอะคุณก็อย่าไปโลภมากเมื่อเช้าก็ขายไปทำกำไรได้บางส่วนแล้วเราก็ไม่มีใครแบบเก่งสุดนะคะจะขายได้สูงสุดอยู่แล้วนะคะ แล้วตรงนี้ก็ต้องเป็นจุดเฝ้าระวังที่ว่า มันจะจบรอบนี้เพราะมันก็ความจริงก็นับ5คลื่นได้ ก็ดูเอาละกันค่ะอันนี้ bottom line นะคะ bottom line สรุปสำหรับวิดีโอนี้คือ ทุกเช้า 6 โมงเช้ามาดูว่าราคาทองคำปิดต่ำกว่า 1636 หรือเปล่านะคะถ้าปิดต่ำกว่า 1636 นะคะก็ให้ขายทองที่ มีอยู่ออกไปนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะ เข้าไปรับกลับคืน ในอีกประมาณ 3-4 เดือนข้างหน้านะคะ ก็อย่างไรก็ตามก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ คอยติดตาม เพจหุ้นมหากาพย์มาตลอดนะคะแล้วก็มีช่องทาง YouTube ช่อง มหากาพย์นะคะและก็บทความ www มหากาพย์ .com นะคะ เข้าไปอ่านได้นะคะแล้วก็มีวิดีโอสอนเรื่องกราฟแท่งเทียนนิดๆหน่อยๆซึ่งว่าจะคอยมาทำวิดีโอต่อให้นะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากก็ตอนนี้ ตอนเวลาเที่ยง 40 นาทีนะคะกราฟใน time frame day เนี่ย มันเกิดสัญญาณเป็นลักษณะ shooting star นะ แล้วก็เมื่อวันศุกร์เนี่ยมันก็มีเป็นลักษณะแบบโดจิก็คงก็ต้องคอยดูนิดนึงใกล้แล้วล่ะแต่ก็ยังไม่สุดนะคะถือไปก่อน ก็ดูค่ะ stop loss stop loss นะคะ จำไว้วันไหนดู6โมงเช้า ปิดต่ำกว่า 1636 นะคะขายทำกำไร ขึ้นไปก็ทยอยขายออกไปบ้างนะคะ <coughs> ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะก็จะมาอัปเดตกันให้อีกนะคะ ช่วงนี้ก็ถ้าจะอัปเดตก็คงจะอาจจะทำเรื่อง ปัจจัยพื้นฐานบ้างจะได้รู้ว่าเอ๊ะทำไมหน้าเราถึงมองอย่างนั้นนะคะ จะดูจากกราฟอาจจะงงๆเอ๊ะทำไมเรามองแบบนั้นเนาะโอเคค่ะขอบคุณทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ